สวัสดีครับมาพูดคุยเรื่องราวฟุตบอลกันในวันอาทิตย์แบบนี้นะครับก็ สิบแปด ธันวาคมนะครับพบกันเหมือนเช่นเคยก็ติดตามกันได้ทุกช่องทางเหมือนเดิมนะครับก็วันนี้ฮะ แน่นอนว่าโฟกัสกันอยู่ที่ฟุตบอลโลกนะครับในเกมรอบชิงชนะเลิศนั่นเองระหว่าง อาร์เจนตินากับ ฝรั่งเศสนะครับเมื่อวานนี้ก็ได้เห็นเกมของโครเอเชีย กับทางโมร็อกโกแล้วครับว่า คือผิดตั้งแต่เริ่มต้นคือเราไปคาดการณ์กันว่าเอ้ยเดี๋ยวโมร็อกโกเขาจะเล่นเกมแบบว่าชิวๆแล้วเพราะว่า เออเกินความคาดหมายแล้วจบอันดับสามหรือสี่เนี่ยเกินความคาดหมายแล้วส่งผู้เล่นชุดอื่นลงสนามดีกว่าแต่กลับกันนะครับพอดูรายชื่อตัวจริงลงมาเนี่ยเอ้ยเอาหมดเอาจริงหมดเลยนะครับก็มีแค่กองกลางหนึ่งคนที่โดน drop ไปก็คือ อาเซดีนอูนาฮีที่โดน drop ไปที่เหลือนี่คือใช้ตัวเต็มนะหวังหวังผลเหมือนกันอยากได้อันดับสามเหมือนกันนะครับไหนๆก็มาแล้วเนาะก็เลยเอาซะหน่อยส่วนโครเอเชียครับก็คิดเหมือนกันว่าเอออาจจะ drop ใครบางคนหรือว่าจะ ยังไงกับทางลูก้าโมดริชดีสุดท้ายลูก้าโมดริชเล่นเต็มนะฮะก็ถือว่าเขาเองก็ช่วยทีมได้เยอะในการคว้าอันดับสามได้ในครั้งนี้คือโครเอเชียเนี่ยลงสนามเล่นใน ฟุตบอลโลกมาตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด นะครับลงสนามมาเนี่ย ได้อันดับสาม สองครั้งนะครับแล้วก็ได้รองแชมป์โลกหนึ่งครั้งเรียกได้ว่าทำไมโครเอเชียแม่งจ้าบจังวะผลงานดีมากๆนะครับก็ต้องดูโมเดลว่าตอนนี้ นักเตะของโครเอเชียตอนยุคปี เก้าแปด ที่มีดาวาซูเคอร์เป็นตัวชูโรงเรื่อยมาถึงตอนนี้เนี่ยที่มีลูก้าโมดริชเป็นตัวชูโรงและมีบรรดาอดีตผู้เล่นตำนานเนี่ยอยู่กับทีมทั้ง มาริโอมาชูคิชบ้างล่ะหรือว่าสโมเนโบบันอย่างเงี้ยก็คือว่าทำให้ทีมเนี่ยมันคงมี shape เดิมๆอยู่ได้เนี่ย พอขึ้นขึ้นปีต่อไปเนี่ยฟุตบอลยูโร สองพันยี่สิบสี่ เนี่ย ตัว ทางโครเอเชียเขาจะใช้อะไรบ้างนะครับระหว่างนี้ครับก็มาพูดถึงเกมในรอบชิงกันดีกว่านะครับก็อย่าลืมว่าเหมือนเดิมนะฮะมีเรื่องราวพูดคุยกันมากมายวันนี้ก็ ไปหนึ่งวันต้องมาอัดบนรถนะครับเพราะว่าที่ผ่านมาก็ภารกิจยุ่งเหยิงมากๆเลยแทบจะไม่มีเวลาเมื่อกี้กินกาแฟแต่ก็ร้านกาแฟคนเยอะอีกก็เลยไม่ได้โชว์เสียงอินในคุยในร้านกาแฟนะครับก็ระหว่างนี้นะครับก็จะเป็นอาร์เจนตินากับ กับฝรั่งเศสที่มาพูดคุยกันก็ผมอาจจะไม่ได้พูดเรื่องของความพร้อมมากนะเพราะว่าได้ยินข่าวว่าฝรั่งเศสโชคร้ายนักเตะป่วยกันหลายคนนะครับไม่รู้เป็นไข้หวัดอูฐอย่างที่ข่าวพูดถึงมาหรือไม่หรือว่าเป็นแค่อาการป่วยเฉยๆแต่บางคนบางส่วนมีไข้นะครับแล้วก็ดูแล้วอาการน่าจะน่าเป็นห่วงดีไม่ดีจบเกมบอลโลกเนี่ยอาจจะยังไม่ได้กลับนะครับเพราะว่าต้องรอตรวจรอเช็คกันก่อนอยู่ที่กาตาร์ต่ออีกหน่อยนึงห่างลูกห่างเมียเป็นเดือนแล้วอาจจะ จำใจต้องอยู่ต่ออีกหน่อยนะครับก็ฝรั่งเศสเนี่ยขาดไปเยอะและเป็นตัวหลักทั้งสิ้นนะครับไม่ใช่ตัวสำรองเลยดาโยอุปาเมกาโน่นะครับอาเดงราบิโอแล้วก็อีกหลายคนที่อาการเริ่มออกวันนี้นะครับดังนั้นเนี่ยตัวดิดิเยเดชองส์เนี่ยโอ้โหโชคร้ายจริงๆนะครับในวันนี้ คือขาดกำลังหลักตั้งแต่เริ่มต้นเดินทางไปที่กาตาร์จนวันสุดท้ายก่อนจะกลับเนี่ยก็ยังขาดอีกนะฮะคือตรงนี้ฝรั่งเศสก็เดี๋ยวดูว่าการปรับนักเตะบางส่วนที่เขา เขาเรียกว่าอะไรแบบไม่ได้เป็นตัวหลักของทีมเนี่ยจะใส่กันยังไงบ้างนะครับแต่ที่แน่คือกองกลาง ไปไปมากลายเป็นการฉายเลยเพราะว่าฉายเห็นไอ้เจ้ายูเซฟ ไอ้โฟฟาน่ายืนเกาะยืนกลางคู่กับออเรเลียงชูอาเมนี่มันลงตัวดีเหลือเกินนะครับก็งานที่ผมว่ากองกลางคงไม่เปลี่ยนแต่คือตำแหน่งอื่นเนี่ยมาแน่เช่นกองหลังเป็นต้นนะอีบูโกนาเต้เนี่ยก็ได้แต่ภาวนาว่ามึงอย่าติดนะถ้าเกิดติดมานี่ไม่มีใครเป็นกองหลังคู่กับราฟาเอลวารานนะครับซึ่งเกมที่ผ่านมาก็เห็นว่าพอเป็นโกนาเต้จับคู่กับวารานมันลงตัวเหลือเกินเด็กหงเด็กผีจับคู่กันเสียย่ำปึกเฉยนะฮะส่วนอาร์เจนบ้างดีกว่าครับเดี๋ยวอาร์เจนก็ต้องบอกว่าอาร์เจนเนี่ยโคตรสมบูรณ์เลยเพราะว่าตอนก่อนถึงตอนที่ก่อนจบรอบแปดทีมเนี่ยใบเหลืองเพียบ แล้วมาล้าง หมดเกลี้ยงเลยในรอบรองชนะเลิศนะครับทำให้ตอนนี้เล่นแบบชิลๆเลยไม่มีใครติดโทษแบนนะครับตัวเจ็บก็คิดว่าน่าจะไม่มีปัญหากับทีมเพราะว่าตัวหลักยังอยู่กันครบนะครับแต่แค่ว่ากองหลังจะส่งใครลงสนามก็คิดว่าเกมนี้นะฮะ แนวรุกของอาร์เจนตินาก็เหมือนเดิมนะครับมีฮูเลียน อัลวาเรสนะครับลีโอเนลเมสซี่แล้วก็อังเคิลดิมาเรียส่วนตรงกลางเนี่ยก็ ผมว่าคงชุดเดิมแหละไม่อยากเปลี่ยนแปลงเยอะอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์นะครับรวมถึง เอ่ออีกหลายรายอ่ะก็จะมีพร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงให้กับทีมอยู่แล้วนะครับก็ ว่ากันต่อนะครับ ในเรื่องของสถิติบ้างดีกว่าสถิติที่น่าสนใจนะครับของ ของทางทีมชาติอาร์เจนตินาก่อนนะครับทีมชาติอาร์เจนตินาเนี่ย พวกเขาเนี่ยน่าสนใจครับเพราะว่าก่อนหน้านี้ยังไม่นับครั้งนี้นะเข้าชิงมาแล้วห้า อกหักไปสามได้มาสองนะครับ ก็ครั้งล่าสุดคงจำกันได้ในปี สองพันสิบสี่ ที่เตะที่บราซิลแล้วแพ้เยอรมันไป ศูนย์หนึ่ง นะครับก็น่าจะจำกันได้ดีเลยส่วน ฝรั่งเศสเนี่ยดูภาษีดูดีกว่าแต่ดูจากการพบกับทีมคู่แข่งดูจะห่างกันพอสมควร คือฝรั่งเศสเนี่ยเข้าชิงสามนะครับ แล้วก็ได้แชมป์มาสองก็คือเข้าชิงครั้งแรก กับทางบราซิลในปี เก้าสิบแปด ก็คว้าแชมป์เลยนะครับแล้วก็อีกครั้งหนึ่งคือครั้งล่าสุดนั่นแหละที่เข้าชิงกับโครเอเชียนะครับ ก็ มีครั้งที่อกหักคือ เอ่อซีดานหม่งโลกนั่นเองครับก็ไปหม่งใส่มาโก้มาเตรัสซี่ก็เลยโดนหนักๆกันไปวันนั้นปี สองพันหก นะครับ คือสถิติเนี่ยอาจจะไม่ได้บอกอะไรมากแต่ที่แน่คือการเข้ารอบชิงเนี่ยมันมีความหมายต่อทุกคนในทีมโดยเฉพาะลิโอเนลเมสซี่กับคิเลียนเอ็มบัปเป้นะครับเอ็มบัปเป้เนี่ย เขาอาจจะกลายเป็นผู้เล่นที่อายุน้อยที่สุดของฟุตบอลโลกที่ ได้แชมป์ฟุตบอลโลกสองปีติดนะครับคือก่อนหน้านี้คือคว้าแชมป์มาแล้วในวัยสิบเก้าปี ที่ครั้งที่ผ่านมารัสเซียนะครับครั้งนี้ก็มาลุ้นว่าจะได้ต่อไหมส่วนลิโอเนลเมสซี่หาแชมป์แรกอยู่นะครับไม่รู้ว่าจะเป็นแชมป์แรกและแชมป์สุดท้ายของลิโอเนลเมสซี่ในนามทีมชาติหรือเปล่าเพราะว่าเขาเองบอกว่าเขาคงจะเล่นฟุตบอลโลกเป็นครั้งสุดท้ายแล้วแต่ ด้วยความที่สไตล์การเล่นก็คือว่ายังเข้าขากันอยู่อายุอานามก็ยังไม่ได้แก่ขนาดนั้นไม่แน่ว่าอาจจะมีโคปาอเมริกาอีกหนึ่งปีก็ได้แต่แค่ว่าบอลโลกน่าจะจบแค่นี้นะครับ ก็ เอาว่ากันคร่าวๆประมาณนี้แล้วก็คือก็มี พอพูดถึงเมสซี่กับพูดถึงเอ็มบัปเป้มาอีกครับมีถึงเรื่องของ ดาวยิงสูงสุดประจำทัวร์นาเมนต์นะครับลิโอเนลเมสซี่กับเอ็มบัปเป้ยิงเท่ากันยิงเท่ากันอยู่ที่ เอ่อห้าประตูนะครับลิโอเนลเมสซี่แอสซิสต์มากกว่าแอสซิสต์ไป ไปสามส่วนตัว ไอ้เจ้าเอ็มบัปเป้แอสซิสต์สองนะครับก็วันนี้ใครยิงมากกว่าก็คว้าไปหรือว่าจะ ต่างคนต่างไม่ยิงแล้วก็ให้อัลวาเรสหรือว่าไอ้เจ้า อีกคนนึงก็คือผู้เล่นของเอ่อของของทางฝั่งฝรั่งเศสอย่างชิรูเนี่ยก็อาจจะเป็นแบบนั้นก็ได้นะครับงานนี้ก็ต้องดูสุดท้ายว่าใครจะเป็นดาวซัลโวผมว่าถ้าเกิดได้ดาวซัลโวปุ๊บเนี่ยอาจจะพ่วงรางวัล เอ็ม วี พี Golden Ball ไปด้วยเลยทั้ง Golden Boot แล้วก็ Golden Ball นะครับอ่ะประมาณนี้ครับก็คืนนี้ขอให้ดูฟุตบอลให้สนุกครับก็คือเกมคู่นี้เตะสี่ทุ่มนะครับอย่าดูผิดเวลานะเมื่อวานก็เตะสี่ทุ่มเหมือนกันนะครับวันนี้ก็เตะสี่ทุ่มก็ติดตามชมกันได้ว่าสุดท้ายใครจะเป็นแชมป์โลกนะครับแต่ก็จะได้พักกันแป๊บนึงสัปดาห์ต่อมาสัปดาห์หน้าเนี่ยก็เริ่มเตะฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอีกเตะข้ามปีด้วยงานนี้ก็เร้าใจกันไปนะครับอ่ะประมาณนี้ฝากติดตามเหมือนเช่นเคยครับว่าครั้งนี้ผม กำลังซิ่งอยู่นะฮะก็ขออภัยในบางลีลาพรุ่งนี้หวังว่าจะได้มาพบกันในรูปแบบดีๆบ้างครั้งนี้ก็ลาไปก่อนครับขอให้ดูบอลอย่างสุขส่วนให้เลือกทีมไหนไม่เลือกครับเพราะว่า มันมันได้ทั้งสองทีมอะใครก็ได้อะอาร์เจก็ดีเมสซี่เอาหน่อยหรือว่าเป็นฝรั่งเศสก็ได้ก็ได้ป้องกันแชมป์ได้เป็นทีมแรกในรอบหลายปีเลยก็ รักพี่จะได้น้องครับ เชียร์แม่งสองทีมเลยครับผมโอเคครับสวัสดีครับมาแล้ว